ชาญ ชาญ
อบอุ่น
นี่คุณเล่นโทรศัพท์เหรอ นี่คุณมองเห็นแล้วใช่ไหม
อบอุ่นคือ
ทำไมคุณมองเห็นแล้วคุณไม่บอกผมอะนี่คุณหลอกผมมานานแค่ไหนแล้วอะ
อบอุ่น
สนุกมากใช่ไหมที่เล่นความรู้สึกของผมอะ
อบอุ่นคือผมไม่
ไม่อะไร คุณมีความสุขมากใช่ไหม ที่เห็นผมเป็นไอ้โง่ ที่ไม่รู้อะไร เอาแต่เป็นห่วงคุณ
คุณ ผมขอโทษที่ทำแบบนั้นกับคุณ ผมไม่เคยคิดที่จะเล่นกับความรู้สึกของคุณเลยนะ
ทำไมคุณไม่บอกผมอะ ทำไมคุณต้องปิดบังผมด้วย
เพราะผมกลัวไง กลัวว่าถ้าบอกไปว่าผมมองเห็นแล้ว คุณจะหายไปเหมือนกับวันนั้นอีก
ชาญ คุณฟังผมนะ ต่อให้คุณจะมองเห็นหรือมองไม่เห็น ผมก็จะอยู่กับคุณ ผมไม่มีวันทิ้งคุณอ่ะ เพราะผมรักคุณ ผมโคตรรักคุณเลยอ่ะ คุณ ไม่เป็นไรนะ ผมอยู่ตรงนี้
ผมไม่กลัวแล้ว แค่มีคุณผมก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
ชาญ ถึงแม้ไม่มี10 ปีก่อนหน้านั้น ผมเชื่อว่าขอให้เราได้พบกัน ผมก็ตกหลุมรักคุณอยู่ดีอะ